สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายโดม ล้างเห็ดแกงนะจ้า เห็ดตับเต่าเกิดเองนะจ้าเกิดเอง เกิดเองบ่ได้ปลูกจ้าแซ่บอยู่ เกิดเองนะคะ สวยๆนะคะ ล้างแกงนะจ้า ล้างแกงนะคะแกงแซ่บๆพี่น้องจ้า แกงเงินเห็ดธรรมศาสตร์มันแกงแซ่บเลยจ้า ธรรมศาสตร์แกงแซ่บ มันเกิดเองไม่ได้ปลูกนะจ้า ไม่ได้ปลูกนะคะ เกิดตามห้วยตามหนองค่ะ ฟังหวยจ้ะ เกิดเองตามธรรมชาติ แต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง แต่ดอกงามๆสวยๆนะคะ ลูกชายเขาไปเก็บมาพี่น้อง ชายไปเก็บมา งามอีหลีเด้พี่น้อง สวยๆค่ะ แค่นี้นะคะ